ก็จะพบกับ อ่างแช่น้ำจ้ะ แม่คุณเอ้ยฟังแบบแช่น้ำแล้วก็ฟังเสียงลำธารค่ะ ไอติมมะพร้าวค่ะ
ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะคะ
กินไปแล้ว แล้วลืมว่าต้องถ่าย เรียกอะไรนะ
อุด้ง
อูด้งน้ำดำ
ค่ะ
ส่วนของพี่โอเป็นข้าวหน้าหมูเบิร์น
อืม
มันเป็นมันเป็นทางขึ้นเขาอะค่ะ เวลารถเขาเร่งอะบลึ้นด้วย พี่โอกระโดดหลบหลายรอบมา แต่พี่โอจากแม่กำปองแล้วขับรถมาละลายหมดแล้ว แต่ก็เหนื่อยก็ดูดูดูเดี๋ยวขึ้นรถดู วันนี้ห้องที่พี่โอ๋จองได้คือห้องหมากอก คือ อ่ะเข้ามาภายในห้อง คือด้วยความที่มัน มันเป็นโฮมสเตย์อะค่ะ มันก็มันจะน้อย ห้องมันจะน้อย ก็จะมีต้นคริสต์มาสเนาะ มันใกล้ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว มีเก้าอี้นวด แล้วก็มีเตาผิง อ่ะได้อารมณ์ไปอีก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนเนาะ ก็มีเก๋ๆนิดนึงแบบมี มีมุ้ง มีมุ้งเนาะกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเมื่อกี้พี่โอเข้ามาพี่โอก็สเปรย์ห้องมาเรียบร้อยละ ก่อนมาแนะนำห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนนั่งเล่นค่ะ มองออกไปก็จะเป็นลำธาร ลำธารที่พี่โอพูดถึงอะค่ะ ลำธารกลางหมู่บ้านแม่กำปองอะจ้ะ ที่สำคัญเหมาะกับคนยุคเรา ใครที่อายุประมาณพี่โอควรมาคือ เห็นมาริโอไหม นี่คือเล่นได้จริงๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อพวกโต๊ะแต่งหน้าเขียนหนังสือทำงานได้ มุมนี้ก็จะเป็นมุม เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีตู้แช่อ๋อที่นี่เขามีเครื่องดื่มให้ฟรี มี snack ให้ฟรี กาแฟฟรี กาแฟฟรีตั้งแต่เมื่อกี้เขาบอกกี่โมงนะพี่โอจำไม่ได้ละ
บ่ายสองถึง
ถึงห้าโมงเย็น ถึงห้าโมงครึ่ง นะคะ เป็นกาแฟฟรี แล้วก็เข้ามาในโซนนี้ แล้วก็เปิดเข้าไป ก็จะพบกับ อ่างแช่น้ำจ้ะ แม่คุณเอ้ย ฟังแบบแช่น้ำแล้วก็ฟังเสียงลำธารค่ะ อะไรจะสุขเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว วิวลำธารก็คือแช่แล้วก็มองได้เลย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบ อ่างล้างหน้าใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นสุขาเนาะ แล้วก็ ห้องอาบน้ำ shower มี rain shower ด้วย เนาะนิดนึง ด้วยความที่มันเป็นโฮมสเตย์แล้วพี่โอแบบของเยอะ จริงๆพี่โอของไม่เยอะครูไผ่ของเยอะ ด้วยลักษณะของที่พักอะค่ะ มันจะเป็นลงลงเนินมาไงคะพี่โอต้องแบกกระเป๋าสี่ใบมาเอง ไม่มีพนักงานช่วยนะ ใครที่มาอย่าเอาของมาเยอะนะจ๊ะ อันนี้เป็นวิว เป็นวิวจากแบบ เตียงอะค่ะ เตียงนอนอะแล้วก็มาคือเป็นวิวนี้เลยนะคุณเอ้ย ได้ยินเสียงน้ำกันไหม คือมันแบบ มัน feel มันดีมากอะ ตื่นเช้ามานะ กาแฟร้อนๆหนึ่งแก้วนะ แล้วแบบเรานั่งตรงเนี้ย เรานั่งตรงเนี้ยนึกออกไหมนั่งตรงนี้แล้วก็แบบจิบกาแฟ ฟังเสียงลำธาร จะบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นนะ อากาศเย็น ซึ่ง ห้องเนี้ยค่ะ ไม่มีแอร์ ตอนพี่โอจองมาก็แบบแอบกังวลเล็กๆว่า จะอยู่ได้ไหมอะมันไม่มีแอร์อะไรเงี้ย พอมาถึงแล้วแบบ เออเราจะใส่เสื้อ เสื้อนอนกี่ชั้นดี <laughs> คือตอนเนี้ยค่ะ บ่ายสามโมงยี่สิบ อากาศเย็นแบบขนลุกนี่พี่โอก็ทำเป็นแบบใส่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะจริงๆแล้วขนลุกมากเลย เออเย็น ห้องนี้พี่โอจองมาในราคา หกพัน บาทต่อคืนรวมอาหารเช้าแล้วสองคน พี่โอพักที่นี่สองคืนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่ที่เป็นแบบอย่างพี่โออะสายกลัวโควิดอะไรเงี้ย ก็คือให้เขามาเสิร์ฟอาหารเช้าที่ห้องได้ นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยคือที่เนี่ยมันมีแค่ตอนนี้มันมีห้องพักแค่สี่ห้องอะค่ะ คือคนน้อยมาก ฉะนั้นแล้วแล้วโต๊ะทานอาหารอะมันเยอะมาก สามารถลงไปทานได้นะ เพราะว่ามันอากาศมันโล่งอะค่ะ เออ จริงๆลงไปทานได้แหละ อากาศมันโล่งๆเลย เป็น outdoor ทั้งหมด อากาศเย็นๆ แล้วก็อาหารเช้าของที่เนี่ยค่ะ เขาเสิร์ฟยาวทั้งวันเลยนะ คือคุณไม่ต้องแบบจะต้องกินข้าวเช้าหกโมงถึงสิบโมงไม่ต้อง วันนี้พี่โอสั่งอาหารเย็นมาทานในห้องเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่า
ก็มี
มีเอ่อชาบูน้ำดำค่ะ
อ่า
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
อุด้ง
อูด้งน้ำดำ
ค่ะ
ส่วนของพี่โอเป็นข้าวหน้าหมูเบิร์น
อืม
เออ
น่ากินนะ
ตอนนี้อยู่ที่อุตสาชงค่ะ อุตสาชงที่บ้าน เป็นคาเฟ่ที่ทุกคนที่มาเชียงใหม่ต้องมา พี่โอ๋ไปสั่งกาแฟมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นกาแฟ เอสเปรสโซ่กับน้ำส้มนะ ร้อยห้าสิบบาท ชีสเค้กค่ะ ชีสเค้กเก้าสิบห้าบาท อ่า ชาไทยเย็นแปดสิบห้าบาทค่ะ หมดนี้สามร้อยสามสิบ เมื่อกี้พี่โอ๋ไปดู อุตส่าห์ ที่บ้านมาตอนนี้กำลังนั่งรถกลับ ไปที่ ที่พี่โอ๋จอดรถทิ้งไว้อะจ้ะ อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้ขายยังไงคะ มันคืออะไรคะ
มันคืออะไรอะไส้อั่วปะ
เอ้าไส้อั่ว
อ๋อไส้อั่วจิ๋ว
ไส้อั่วจิ๋ว
ไม่ใช่เรื่องยาก ไข่เปล่า
เอา
คือว่าได้ที่ประกาศแล้วเดี๋ยวลงเดินลงมาซื้อ
ได้เดี๋ยวลงมาซื้อก็ได้
เจอปะค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้มีหมูกระทะ
มานั่งในร้าน
อืมแมวยังไม่เปิดเลยแมวอ่ะ อ๋อ
เนื้อโคขุนย่างมาละยี่สิบ
ไปดูซิมียัง
ยัง
ยังไม่ย่างเหรอ
เดี๋ยวเข้ามา เอาขนมถังไหมคะ
มันคืออะไรคะ
ขนม
ถังทองเหรอไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาไม่เอา
ของอ้วนอ่ะ เมื่อกี้พี่โอ๋ไปเดินแม่กำปองมาค่ะ คนเยอะมากเลย <laughs> คนเยอะเยอะ <laughs> วันนี้วันอะไรอ่ะ วันพุธเนาะนึกว่าคนจะน้อย ที่จอดรถก็ไม่มี แล้วก็เดินไกลด้วย แต่ว่า ก็เป็นหมู่บ้านน่ารักนะ จริงๆก็น่ารักเลยอ่ะ คนก็ คนก็พูดจาดีแม่ค้าก็น่ารัก พี่โอ๋ก็เลยซื้อของมากินที่ห้อง อันนี้เป็นเอ่อไอติมมะพร้าวค่ะ
ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะคะ
<laughs> กินไปแล้ว แล้วลืมว่าต้องถ่าย เป็นแบบ หลายๆมื้ออะที่กินไปอะแล้วลืมถ่าย <laughs> อย่าอย่าสนใจเนาะ เพราะว่าก็ไม่พี่โอ๋ไม่ค่อยทานอะไรหรอก เพราะว่าส่วนมากก็ซื้อมาทานในห้องนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรแบบแปลกพิสดารอะไรเงี้ย อืม
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย เพราะว่าเป็นมะพร้าว เป็นพี่โอ๋ชอบไอติมที่มันแบบ ไม่ไม่ไม่กะทิอะค่ะ เป็นแบบ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว อืม แล้วก็ซื้ออันนี้ค่ะ บัวลอยไข่หวาน อันนี้ของ
ไทยซิของใคร
<coughs> น่าจะรู้กัน อันนี้เขาเรียกไข่ป่างเนาะ แล้วก็มีเมลอนค่ะ อันนี้
โค้กวุ้น
โค้กโค้กตบตูด เขา
เป็นยังไง
เขาเรียกโค้กตบตูด ก็คือพอตบปุ๊บมันก็จะกลายเป็นวุ้นนะคะ แต่พี่โอ๋จากแม่กำปองแล้วขับรถมาละลายหมดแล้ว แล้วก็เหนื่อยก็ดูดูดูเดี๋ยวขึ้นรถดู
บอกสิว่าวันนี้เราได้ที่จอดรถตรงไหน
วันนี้ได้ที่จอดรถไกลมากอ่ะเพราะว่า
เป็นบ้านคนอ่ะ
เป็นบ้านคนเขาให้จอด ค่าจอดห้าสิบบาท
ก็เดิน
บ้านคุณลุง แล้วก็เดินไปแม่กำปองประมาณแบบ พี่โอ๋ว่ากิโลได้อ่ะ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เดินแล้วก็ซื้อของกินแล้วก็กลับมาที่ห้องพัก
สอง
แล้วตอนที่ไปเดินแม่กำปองนะ ใครที่อยากมาเดินนะ ไม่ได้แค่ระวังคนด้วยนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้คนเยอะมันเป็นเทศกาล ต้องระวังรถด้วยจ้ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นทางขึ้นเขาอะค่ะ เวลารถเขาเร่งอะ บลึ้งด้วย พี่โอ๋กระโดดหลบหลายรอบมา ระวังโควิดด้วย ระวังรถด้วย เดี๋ยวพี่โอ๋ขอตัวไปแบบนั่งชิลๆดูบรรยากาศแล้วก็กินของที่ไม่อ้วนก่อนนะ
ปิ้งว้าวฮัลโหล
ฮัลโหล พี่โอ๋ลงมากินชาบู พื้นที่มันโล่งๆแล้วยังไม่มีคนทำอาหาร เวลาตอนนี้คือพี่โอ๋ทำอาหารอยู่ตอนสี่โมงครึ่ง เพื่อเลี่ยงคน
ชาบูแล้วก็มีอันนี้เส้นอุด้งมีลูกชิ้นปลาแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็ผักว้าวผักเยอะมากมีน้ำชาจำราคาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยแปะไว้ให้
อืม นี้พี่โอชอบนะ ด้วยอากาศแบบเย็นสบายแล้วก็ เอ่อที่ที่พี่โอไปพักอะค่ะ คือคนน้อยอย่างที่ อย่างที่ต้องการ แล้วบรรยากาศก็คือมันมีแบบ มีลำธารนะคะ อยู่กลางรีสอร์ทสองลำธารนะ สองลำธารแล้วก็อากาศแบบ คืออากาศดีดีเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนที่ Woo Ma Ca Moo ที่แม่กำปองที่พี่โอ๋ไปพักก็คือ เป็นโฮมสเตย์ที่น่ารัก แล้วก็สงบมี ลำธาร ค่ะ อยู่อยู่อยู่ในอยู่ในโฮมสเตย์ แล้วก็ อากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ในส่วนของหมู่บ้านแม่กำปองที่อยากมาก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เงียบสงบเหมือนอย่างที่คิด คือคนคนคนก็คนก็เยอะประมาณหนึ่งอะค่ะ ที่ออกไปวันธรรมดาเนาะคิดว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะน่าจะพลุกพล่านมากกว่านี้ แต่ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่น่ารักก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็กินกาแฟสนุกสนานเลย นะ ใครชอบ ก็ตามรอยพี่โอได้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าพี่โอจะไปไหนนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย